สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ UPpoomพักนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับเราอยู่ที่ M Quartier นะครับ คือรายการชื่อ UPpoomพักตอนนี้เหลืออัพพักอยู่คนเดียวแต่ว่าภูมิกำลังมานะครับผมเพราะว่าที่เราจะไปมันนับเวลาเราก็เลยต้องรอไปพร้อมกันนะครับผมรู้แล้วมั้ง background มันเห็นขนาดนี้ก็รู้แล้วมั้งนะฮะ
อาจจะไม่รู้ก็ได้
ไม่รู้มึงนะฮะเดี๋ยวรอภูมิมาแป๊บนึงนะครับผมแล้วเดี๋ยวเรา
ครับทุกคนตอนนี้นะครับภูมิก็เรียนเต้นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ภูมิกำลังจะไปหาพี่อัพซึ่งวันนี้นะครับเป็นวันหยุดก็เลยนัดกันทำกิจกรรมบางอย่างไปติดตามกันนะครับว่าเป็นกิจกรรมอะไรเราเจอกันครับ วาร์ปถึงเป็นที่เรียบร้อยกิจกรรมที่ว่านะครับก็คือกิจกรรมกระโดดกระโดดดึงๆนะครับ
Bounce ครับผม
ตอนมาภูมิจอดรถใช่ไหมผมบอกพี่ครับไอ้ที่มันกระโดดกระโดดดึงๆมันอยู่ตรงไหนล่ะครับพี่เอ๊ะมันคือกิจกรรมอะไรนะครับน้อง
แล้วเขาบอกว่าอยู่ตรงไหน
แล้วเขาบอกผมว่ามันบีบีอะไรสักอย่างหนึ่งครับมันกระโดดเด้งๆอะครับอ๋อข้างชั้น4เลยครับ
เราขึ้นไปสี่จริงไหม
แล้วเขาบอกว่าจอดหาที่จอดรถได้เลยแต่มันขึ้นไม่ถึงมันมีที่กั้นไง
เคยเล่นปะ
ไม่เคยดูจากชื่อแล้วก็เรียกไม่ถูกก็น่าจะไม่เคย
ผมเคยมากับเพื่อน
แต่ภูมิทำไว้แต่ภูมิไม่เคยเล่นไงนะภูมิสร้างไว้แต่ไม่เคยเล่น
อะไรนะ อ๋อสร้างไว้แล้วตอนที่สร้างนี่เรามี inspiration อะไรในการสร้าง
ชอบกระโดดเชือก
ซึ่งมันไม่มีสาขาเดียวอีกสาขาหนึ่งก็สร้างเหมือนกันฮะ
หุ้นส่วนทำ
อ๋อหุ้นส่วนทำหุ้นส่วนทำไม่ต้องคัดนะเดี๋ยวเดินเข้าไปคุยกับพนักงานหน่อยป่ะ
โอเคพี่ต้องแนะนำนะเพราะภูมิเองก็ไม่เคยมาเล่นเหมือนกัน
เฮ้ยผมเคยมาทีเดียวแต่ผมก็ไม่ได้เล่นเป็นขนาดนั้นมันจะมีหลายแบบมากมันจะมีแบบกระโดดไต่กำแพงกระโดดแบบหรือความจริงเราควรจะให้พี่เขาสอน
ต้องเป็นคลาสสอน
อ๋อเหรอ
เอาเหรอ
เพราะภูมิเป็นเจ้าของไงก็เดี๋ยวภูมิสอนได้ปะ
แต่ค่อยๆเริ่มจาก beginner ก่อนแต่ต้องถามก่อนจำไม่ได้ว่า beginner อยู่ตรงไหน
อ่ะปะเราต้องอย่างแรกก่อนอื่นเราต้องซื้อถุงเท้าก่อนเพราะว่าเขาต้องเป็นถุงเท้าเขารายการ
เอาปะ โอเค เอาเหรอ
ซึ่งเอาพี่มุกซื้อมาแล้วขอบคุณมากนะครับ
เอาลงไหม
ถุงเท้าจะเป็นปุ่มๆเห็นปะอีขนลุก
อ๋อมันจะเนิบๆเว้ย
ไว้เอาไว้ไม่ให้ลื่นไง
อ๋อ
พี่เขาแนะนำว่าให้ลงด้วยสองเท้าเวลากระโดดเท้าแล้วก็
ลงสองเท้าเท่านั้น
หนึ่งแทมโบลีนอยู่ได้แค่หนึ่งคน
หนึ่งแทมโบลีนหนึ่งคน
เอาเหรอ
กระโดดได้แค่หนึ่งคนใช่เพื่อความปลอดภัยไงเพื่อความปลอดภัยเดี๋ยวคนนึงโดดเดี๋ยวคนนึงนี่แล้วมันจะ
อ่า
balance มันเดี๋ยวล้ม
ได้
อันตราย
ห้ามวิ่ง
ทำวิ่งเมื่อกี้เด็กวิ่งกันฉ่ำเลย
เพื่อ
อ๋อ
ตอนเด็กได้เช็คอินก่อน
เช็คอินคือ
ห้องน้ำ
อ๋อตรงไปซ้ายมือ น่ารักอะถุงเท้าน่ารักมากเลยอะ ใช่ผมเพิ่งเรียนเต้นมา
มันเป็นแบบว่ากลาวอันนี้ไม่ใช่กลาว
คือมันก็จะมีหลายโซนนะฮะแล้วแต่ว่าจะเป็นโซนไหนเฮ้ย BBR ด้วยเหรอ ตัวอยากเล่นอ่ะแนะนำได้ไหมครับแนะนำได้ไหมครับตั้งอันไหนก็อันก็ได้ครับผมให้เลือกได้เลยครับลงด้วยสองเท้าลงด้วยการไม่งอเข่าอ่ะ
อุ้ยโอเคมันมาเริ่มตั้งแต่
โอเค
เอาหัวลงได้ไหมครับ เอา
<laughs> สนุกว่ะเอาพูดเป็นเล่นสนุกว่ะ อย่าดอไม่เหมือนรอบแรก
มีน้องชมด้วยเดี๋ยวดูตอนนี้ดูพี่
เย้
น่ากลัว
ไปย้ายโซนย้ายโซนหน่อย free jump
Free jump
มาจากคำว่า freestyle jump ก็คือเราโดดได้แบบปลดปล่อยตามประมาณนั้น
เดินตามไป
เดินตามเขาบอกว่า free jump เป็นแบบว่าอย่างที่ชื่อบอก free jump
เดี๋ยวนะเมื่อกี้มึงพูดว่าอะไรนะ
Free jump
Free jump เป็นอย่างที่เขาบอก
ใช่ครับ
คือชื่อว่า free jump อย่างเดียว
free jump ครับคุณเราสามารถโดดแบบไม่ต้องจ่ายตังค์นะครับ free jump
โอเคโอเค
ขอบคุณมากครับ ตามอย่างที่พี่เขาบอกนะครับผมเราสามารถโดดแบบปลดปล่อย
เราไปโซนไหนปุ๊บน้องวิ่งตามไปโซนเหนือทุกโซน
ใช่
น้องๆอยากเล่นกับเรา โอ้ถ่ายไม่ทันโอ้ถ่ายไม่ทัน
โอ้ยเช็ด โอ้ยหัว
ไม่ใช่ ไม่ใช่วัยเราเท่าไหร่
เอามึงลองเลยมึงลองเลย
อ่า
เหมือน sit up อ่ะ เฮ้ยโอ้โห หน้ามึงเก่งหน้าด้วยไง เมื่อกี้คือว่าแบบ
เก่งหน้ารอ ถ่ายได้ปะ
หันหันหัน เฮ้ย
ยากเนาะ โอ้โห ลงตรงกลางแล้วด้วย Advance นิดนึง
Advance นิดนึงซึ่งภูมิบอกว่าสบายมากครับ
ใช่
เอาไว้ฝึก training แบบพวก skill ที่มัน advance โดยเฉพาะ
อ๋อ
up skill ขึ้นไปก็จะเป็น
เฮ้ย
แบบเดียวกับโอลิมปิกเลย
อ๋อ
มาก
ให้พี่เขาโชว์วะให้พี่เขาโชว์ทีนึงนะ
อ๋อ
เชี่ย ภูมิปะเจ้าของไหมเหรอ เออเขาลงมาฝั่งนู้นแล้ว
นี่
นี่เล่าหน่อยเล่าหน่อยเล่าให้ดูหน่อย
ห้องเชือดทีละคน ปล่อยตัวไม่ต้องโดดใช่ไหมครับปล่อยตัวเราไปเลย แบบ ยุ่งเนี่ย เราจะผ่านเบสิกไปให้ได้
มันยากฮะ
<laughs> ยาก
มันยากนะมันเหมือนจะง่ายเหรอ
มันเหมือนจะง่าย
เหมือนจะง่ายอ่ะ เอ้ย เอ้ย เอ้ย
มันไม่ขึ้นมันขึ้นทีที่สองที่สามเนาะ
เออ
เฮ้ย
เอ้ย
บ้าน่ะ
เอ้
เฮ้ย
ย เฮ้ยเอ้
เฮ้ย
ย
เฮ้ยนางกับทีมอีกแล้ว
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยบ้าน่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยบ้าน่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยบ้าน่ะ
ว่าเรา
สูว่าได้แล้ว
คล่องแล้วคล่องแล้วท่าที่สองน่าจะเป็นเรียกว่า baby drop baby drop บอกก่อนว่าจะยากกว่า
Baby drop หน่อยแล้ว
เพื่อความมั่นใจ
เอาโชว์โชว์โชว์ นี่ไงได้แล้วได้แล้ว
เอาเลยพี่
ยังไงนะ <laughs> มันเกิดขึ้นได้จริงๆเหรอถีบอย่างเงี้ย
ยากเนาะ
หน้ามืด เฮ้ย
เฮ้ย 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 คือภาพเมื่อกี้นะฮะคือพวกเราชาวเด็กแก๊งที่อายุประมาณ30นั่งทำท่า baby อะไรนะ baby อะไรสักอย่างครับแต่อีกฝั่งนึงนะเป็นน้องๆน่าจะอายุประมาณ10ต้นๆนะครับไต่กำแพงอยู่อายมากแต่ไม่อะไรผมเราปิดตาอยู่ <laughs> เราไม่สบตาเพราะฉะนั้นเพื่อไม่ให้เป็นการแบบว่าเสียหน้ามากกว่านี้พี่ชายผมนะครับผมจะทำการ wall walk นี่ เริ่มแล้ว พี่ผมอยาก wall walk แล้วครับ พี่ชายผมเองครับพี่ <laughs> ที่ต่างว่าได้
สมมติว่าได้สองท่าเมื่อกี้แล้ว
สมมติว่าได้ 1กับ2 mix กัน แล้ว mix กันโชว์
มึงยิ่งกว่ามันที่ซ้ำอีกอะยกเข่าอะ
เหมือนกบเลย
แล้วไงนะ
เฮ้ย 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 เฮ้ย
จะอ้วก
บ้านะ
จะอ้วก
บ้านะ
อ่ะภูมิต้องโชว์แล้วล่ะ
ไปครับพี่ ค่อยๆลง เป็นคำปลอบใจที่แบบ ไม่เป็นไรอย่างไรก็ได้รู้นะ เฮ้ย มันไปแตะกำแพงยังไงวะ
มันคือเตะปะ
เชี่ย
เฮ้ยเหี้ย เฮ้ยคุณไม่ได้
ไม่มีใครให้คำแนะนำพี่ลาได้ครับ
โอ้ยพี่ละ
เหมือนกันเลย
โอ้ย
เรามาทำไปด้วยกันเป็นนอน
คนที่เดินผ่านเมื่อกี้ขำเลย
บางทีบางอย่างก็ไม่ได้จริงนะพี่นะ
โอเคครับอัปเดตเรื่องสาขาสักนิดนึงนะครับผมคือตอนนี้ที่เดอะสตรีทไม่มีแล้วฮะ
ใช่เขาย้ายไปที่แจ้งวัฒนะ
อ๋อที่เดอะสตรีทย้ายที่แจ้งวัฒนะนะครับผมก่อนไปขอ
อ๋อ
dunk โชว์เด็กสักทีนึง
อ่ะไป นี่
เอ้ยยังไม่ถึง
มันสูงอ่ะ
ทำไมถึงไม่ถึงวะ
เฮ้ย บ้านะ เชฟ ว้า อุ้ยสาวเท่ๆแล้ว
แล้วไงนะ
Welcome, players. Today you will be experiencing.
Are at a station in the depths of space to investigate.
เสียดายอดเล่นเลย VR นะครับเมื่อกี้อดยิงซอมบี้เลยใช่เพราะเวลาไม่ทันนะครับ
เพราะว่าเวลาไม่ทัน เขาเริ่มสตาร์ทที่ 5:10 ครับ
5 โมงปะ
กำลังจะเริ่มแต่ว่ามันเป็นเกมครึ่งชั่วโมง
เป็นเกมครึ่งชั่วโมงเราไปไม่ทัน
ใช่
ครับผมวันชิวๆนะ
มาที่ Bounce เป็นการเล่นครั้งแรกทำให้รู้ว่า skill ของเรานั้นบางอย่างเราก็อาจจะทำ
มันยากนะมันยากอยู่นะมันไม่ได้แบบมันไม่ได้เล่นง่ายๆนะมันแบบต้องฝึกอะ
ใช่
ต้องฝึกอะ
ใช่นึกถึงท่าพี่ละ <laughs> ตอนที่ลงมาตรงนี้เนี่ยดึงแล้วทรงตัวไม่อยู่
ยากมากแต่สนุกดี
ยากมาก สนุกมาก
สนุกดีคิดว่าถ้าแบบเล่นจริงจังมันน่าเป็นการออกกำลังกายที่
เหนื่อยมาก
โหดมากอ่ะ
เราเห็นในคลิปดูแบบว่า
ชิวๆง่ายๆไต่กำแพงอะไรเงี้ย
เท่ๆฝรั่งแบบเอ้ยลงมาดึงลงมาดึงลงมาดึงโหของจริงแค่แบบกระเด้งขึ้นมายังทำไม่ได้เลย
จริงยากกว่าที่คิด
ใช่
มากๆก็ใครว่างก็ลองมาเล่นกันดูได้นะครับผม
มากๆได้ครับผมลองมาเล่นดูได้
เอ็มควอเทียเนาะแล้วก็มีแจ้งวัฒนาอีกที่หนึ่งครับผม
ใช่สถานที่กว้างขวางมีอุปกรณ์ครบครันมีตามระดับความสามารถ beginner แล้วก็ยนไปถึงชั้นแบบ advanced
แล้วก็มีพี่ๆเขาคอยแนะนำอยู่เสมอนะครับผม
คอยแนะนำคอยทำท่าให้ดูด้วย
น่ารักมากน่ารักมากโอเคครับก็ประมาณนี้นะฮะ
ประมาณนี้ครับผมสำหรับวันพักหนึ่งวันพักไหมล่ะ ประมาณนี้ครับผม
ประมาณนี้ครับผมก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ
แล้วคลิปต่อไปเราจะไปที่ไหนก็ต้องฝากติดตามด้วยนะครับ
ซึ่งคลิปต่อไปก็คือหลังจากนี้แหละเราเจอกันครับผม
เจอกันครับ ไม่เป็นไรครับอะไรไม่เป็นไรมันแค่แง่งนี่มันปักหัวครับเอาเป่ามา โอ้เลือดพุ่งเลยทีนี้มันหัวมันปักคืดอย่างนี้ครับ
ใช่ปะมันปัก มีปัญหากับไอ้ที่คาดหัวเยอะเยอะเหมือนกันนะแสบนะแสบ
ที่คาดผม ต้องลงแรงขนาดไหนที่คาดผมปักลงไปในหัวแล้วคือเป็นเลือดออกอ่ะคิดดูดิน้องชมไง
เขารู้ว่าเท่ไง
ยังว่าเท่ไหมหน้าพี่อย่างเงี้ย
ซึ่ง tagline ของคลิปนี้คือเลือดเลือดเลือดตัวใหญ่ๆแล้วก็หัวแตก
โอ้โหโคตรโหด
clickbait ปะ clickbait
คือแบบสุดๆ